อันนี้นะคะเป็นสรุปประเด็นนะคะที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ในเรื่องของ Q1 นะคะ การเรียนรู้ของผู้เรียนที่สังเกตได้ในภาพนี้นะคะ ก็ในภาพรวมนักเรียนก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ในการทำกิจกรรมในการเรียนรู้ได้ดีนะคะ ให้มีความสนุกสนานนะคะ อาจจะมีความเกรงบ้างเล็กน้อยที่ท่านผอ.ได้เข้าไปสังเกตชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ในบางกลุ่มก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำเสนอนะคะ จากเดิมที่วางแผนไว้ก็อาจจะเปลี่ยนตัวนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นไปตามกิจกรรมที่วางแผนไว้นะคะ ส่วน Q2 นะคะ สิ่งที่ครูผู้สอนและทีมแผนทำได้ดีนะคะ ก็คือในตัวของครูผู้สอนก็สามารถควบคุมเวลานะคะ ควบคุมห้องเรียนเสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็ใส่ใจนักเรียนนะคะ ดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงนะคะ Q3 นะคะ สิ่งที่คุณครูผู้สอนและทีมนะคะ ควรปรับปรุงและเพิ่มเติมนะคะ ก็คือในเรื่องของในแผนนะคะ ส่วนของแผนก็อาจจะได้เพิ่มความชัดเจนในเรื่องของ การสังเกตการอ่านการเขียนของเด็กนะคะ ก็ให้ระบุให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ในการ วางแผนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ก็ออกมาในภาพรวมที่ดีต้องขอบคุณนะคะ อาจารย์วัชราแล้วก็ทีมนะคะทีมแผนทีม วงกลุ่มสาระนี่นะคะถือว่าวันนี้ทำได้ดีแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราเจอปัญหาในวันนี้เราจะนำไปปรับใช้ในชั่วโมงต่อไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทีมงานนะคะทุกๆท่านแล้วก็ขอให้เรารักษาสิ่งเหล่านี้นะคะไว้ให้เป็นวิถีของโรงเรียนเราเพื่อพัฒนาเด็กต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการ